ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ทุติยโยธาชีวสูตรสูตรที่ว่าด้วยเรื่อง ถูกฆ่าศึก ฆ่าตาย ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เข้าไปอาศัยหมู่บ้าน คามนิคม บางแห่ง ในเวลาเช้า ถือครอง ผ้าอันตรวาสก ถือบาตรถือจีวรเข้าไปยังหมู่บ้านเพื่อที่จะบิณฑบาต ไม่มีความสำรวม กาย วาจา ใจ ไม่มีสติตั้งมั่นไม่สำรวมอินทรีย์ คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ได้เห็นมาตุคามที่นุ่งห่มไม่เรียบร้อยในหมู่บ้าน เมื่อ เห็นมาตุคามที่นุ่งห่มไม่เรียบร้อย ราคะความกำหนัด ก็รบกวนจิต เมื่อถูกราคะรบกวนจิต ก็ไม่บอกคืนสิกขาบทไม่เปิดเผยความท้อแท้ ในจิตของตนต่อผู้อื่น แล้วก็ เสพเมถุนธรรม ภิกษุ เปรียบเหมือนนักรบ ถือดาบ ธนู เข้าสู่สมรภูมิคือสนามรบ กมากระเม่นพยายาม ในสรในสมรภูมิ แต่ก็ถูกพวกข้าศึกฆ่าตาย มีปรากฏให้เห็น ในพระธรรมวินัย ข้อความเหล่านี้ก็มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสอง ข้อที่เจ็ดสิบหกหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบสองพระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ญาติโยม สาธุชนทั้งหลาย ที่ว่า ถูกฆ่าตาย ก็คือ ผิดพระธรรมวินัยนั่นเองที่สุดแล้วก็ต้องสึกออกไป ภิกษุที่บวชมาในพระพุทธศาสนา ที่ว่ารบก็คือรบกับข้าศึก ก็คือกิเลสในจิตของตนนั่นเอง ก็อยู่ที่ว่าที่จะรบแพ้หรือจะรบชนะ ถ้าแพ้ก็ต้อง สึกไปถ้าชนะก็อยู่ต่อไป ที่สุดแล้วขณะดำรงสมณเพศอยู่ก็คือต้องสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ปล่อยจิตปล่อยใจไป ในที่อื่น อาตมาภาพนำมาเจริญพร